จะเป็นอย่างไรถ้าเราต้องดมกลิ่นของขี้ไก่นับแสนแสนตัว ตลอดทั้งวัน
เหม็นมากเหม็นสุดๆ
เวลาออกไปโบสถ์นี่เหม็นมันเหม็นอะไรเนาะนึกว่าอะไรตายอย่างเงี้ย
เหม็นจนปวดหัวปวดหัวแบบปวด
มันก็มีออกอาการเวียนน่ะ
บางครั้งถึงก็อ้วกแหละ
ทานข้าวอยู่เหม็นมาก็หมดสิทธิ์ละมันไม่มีความสุขแม้กระทั่งลมหายใจที่จะสูดเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่อยากสูดลมหายใจเข้าไป
เหม็นจนไม่อยากจะหายใจคือความทุกข์ของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ต้องทนใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้มานานถึงเจ็ดปีแล้ว ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีการก่อสร้างโรงเรือนและบ้านพักหลายหลังขึ้นบนที่ดิน เจ็ดสิบ ไร่ในพื้นที่หมู่ เจ็ด ตำบลลาดกระทิงซึ่งอยู่กลางชุมชนติดกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลถัดไปคือวัดโรงเรียนโดยมีบ้านชาวบ้านอยู่รายรอบชาวบ้านไม่รู้มาก่อนเลยว่านี่คือฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ขนาดใหญ่กว่า สี่แสน ตัว บริษัทเจ้าของฟาร์มได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพจากอบต.ลาดกระทิงใบอนุญาตมีอายุหนึ่งปีและกำหนดพื้นที่เลี้ยงไก่สองโรงเรือน เพียงสัปดาห์แรกที่นำไก่ลงเลี้ยงหนึ่งแสนตัวขี้ไก่ก็ส่งกลิ่นกระทบชาวบ้านในละแวกนั้นทันที กลิ่นเหม็นทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อบริษัทสร้างโรงเรือนเพิ่มอีกเจ็ดโรงและนำไก่มาเลี้ยงจนเต็มทั้งเก้าโรงเรือนทั้งๆที่ในใบอนุญาตประกอบกิจการกำหนดไว้เพียงสองโรงเรือนเท่านั้น เจ้าหน้าที่อนามัยคนป่วยและญาติที่มารับบริการรพสต.ลาดกระทิงซึ่งอยู่ห่างจากฟาร์มไม่กี่เมตรคือผู้ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดจากกลิ่นขี้ไก่และฝุ่นที่ฟุ้งกระจายมาตามลม
ชาวบ้านบางคนมาก็บอกว่าไม่ค่อยอยากมาบอกอนามัยขี้ไก่อะไรอย่างเงี้ย
ถามความรู้สึกของคนที่มาใช้บริการว่า เอาเหม็นไหมเนี่ยแต่บางคนมาโดยที่ไม่ต้องถาม หมออยู่ได้ยังไงอ่ะไม่เหม็นอ่ะเกิด ความรู้สึกเครียดขึ้นมาคือถ้าไม่อยู่จะให้ไปไหนอ่ะมันไปไหนไม่ได้
ในที่สุดชาวบ้านที่เดือดร้อนได้ทำหนังสือร้องเรียนไปที่อบต.ลาดกระทิง หลังครบหนึ่งปีใบอนุญาตหมดอายุลงบริษัทได้พยายามยื่นขอต่อใบอนุญาตแต่เพราะมีชาวบ้านร้องเรียนอบต.ลาดกระทิงจึงไม่ต่อให้จนกว่าบริษัทจะสามารถแก้ปัญหาได้ เวลาผ่านไปเป็นแรมปีกลิ่นเหม็นก็ยังคงอยู่ หลังจากร้องเรียนไปที่อบต.อีกหลายครั้งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นชาวบ้านที่เดือดร้อนจึงไปขอความช่วยเหลือจากศูนย์บริหารกฎหมายสาธารณสุขซึ่งศูนย์อนามัยที่สามชลบุรีได้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบข้อเท็จจริงและพบว่ามีฝุ่นและกลิ่นเหม็นค่อนข้างรุนแรงเป็นมลพิษทางอากาศจึงแนะนำให้อบต.ลาดกระทิงดำเนินการแก้ไขตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
กิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หมายถึงกิจการที่ก่อให้เกิดของเสีย หรือก่อผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย ผู้ปฏิบัติงาน และประชาชนที่อาศัยอยู่ข้างเคียง รวมถึงการกระทำใดๆที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหม็น แสง เสียง รังสี ความร้อน สิ่งมีพิษ ความสั่นสะเทือน ฝุ่นละออง เขม่า จนเป็นเหตุให้เสื่อม หรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ในปัจจุบันมีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประเภท เช่น กิจการเลี้ยงสัตว์ ซ่อมเครื่องยนต์ โรงเลื่อยไม้ ผลิตภัณฑ์กรด ด่าง สารเคมี ไปจนถึงสถานบริการอาบอบนวด คาราโอเกะ เป็นต้น การประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ จะต้องยื่นคำขออนุญาตต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลควบคุมตามกฎหมาย
อบต.ถึงออกคำสั่งปกครองให้แก้ไขปรับปรุงเป็นครั้งแรกครับ
ให้เขาทำสแลนสแลนปิดแล้วก็ทำน้ำหยดน้ำพ่นละอองฝอยนะครับ ก็ทำอยู่พักหนึ่งมันช่วยได้นิดเดียว พอช่วงไหนมาตรวจปุ๊บเขาจะล้างท้ายล้าวสะอาดแต่ก็พอเปิดในในท่อน้ำทิ้งก็จะมีขี้มีหนอนอะไรเต็มไปหมดเลยมันไม่ได้ผลพอสแลนมันเต็มด้วยฝุ่นปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะกรองอะไรได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยแมลงวันก็จะเยอะ
ฟาร์มไก่ยังเป็นต้นเหตุของปัญหาแมลงวันที่เพิ่มปริมาณมากขึ้น ที่โรงเรียนบ้านลาดกระทิงต้องติดมุ้งลวดในโรงอาหารทั้งหมดเพื่อป้องกันเรื่องการแพร่เชื้อและรบกวนเด็กๆเวลากินข้าวแต่ถึงกระนั้นก็ไม่สามารถป้องกันกลิ่นขี้ไก่ที่อบอวลมาเป็นระยะระยะได้ นานนับปีที่กลิ่นเหม็นได้รบกวนการใช้ชีวิตปกติของชาวบ้านไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ หลังคาเรือนในรัศมี หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรทำให้หลายคนเกิดปัญหาสุขภาพตามมา
เหม็นไม่รู้จะทำไงมันเครียดนะ ยาแก้เวียนหัวผมมีประจำเลย แล้วแพ้อากาศผมก็ไปขอที่อนามัย เหม็นมากๆบางทีก็น้ำมูก
บางครั้งก็ถึงกับอ้วกแล้วก็ต้องลงนอน เพราะยายเป็นความดันสูงเป็นเบาหวาน มันจะแน่นจมูกบอกไม่ถูกว่างั้นก็อาการเหม็น เหม็นแสบจมูกคลื่นไส้
ผ่านไปอีกสามปีปัญหาก็ยังคงอยู่ บริษัทยังคงเลี้ยงไก่เต็มโรงเรือนทั้งๆที่ใบอนุญาตหมดอายุไปนานแล้วอบต.ลาดกระทิงก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆกับบริษัทอย่างเด็ดขาด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วันชัย หนึ่งในชาวบ้านที่เดือดร้อนจึงยื่นฟ้องต่อศาลปกครองระยองเพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งให้อบต.ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาลปกครองนัดไต่สวนเกี่ยวกับการดำเนินการตามคำพิพากษาพบว่าอบต.ลาดกระทิงยังไม่มีการดำเนินการเพื่อระงับเหตุรำคาญ ชาวบ้านยังคงเดือดร้อนอยู่ อบต.ลาดกระทิงยังคงผ่อนผันให้บริษัทแก้ไขปรับปรุงอีกรอบหลังจากนั้นได้ตั้งคณะกรรมการสำรวจความคิดเห็นชาวบ้านเรื่องปัญหากลิ่นรบกวนปรากฏว่าชาวบ้านที่ลงชื่อจำนวน ยี่สิบเจ็ด รายได้ถูกบริษัทยื่นฟ้องเป็นจำเลยคดีอาญาข้อหาร่วมกันแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทบริษัทให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนรวม สองล้านสามแสนบาท
ตอนที่เขามาสำรวจก็บอกไปว่าเหม็น
เขาบอกว่าพูดเท็จ
เราก็ไม่ได้พูดเท็จเพราะช่วงนั้นมันเหม็นจริงๆเหม็นมาก
เกิดมาไม่เคยไปขึ้นศาล มาเหม็นขี้ไก่เขาก็โดนไปขึ้นศาล
เขาก็ให้ลูกน้องเขามีคนมาเอาหนังสือมาให้เซ็น ว่าให้พูดว่าขี้ไก่ไม่เหม็นขี้ไก่ของเขาไม่เหม็นมาถึงนี่ แต่ยายไม่ยอม
เมื่อไม่ยอมจำนนและถูกฟ้องร้องจึงได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
เตรียมการต่อสู้คดีอย่างดีเป็นระบบจัดหาทนายที่ทางชาวบ้านไม่ต้องเสียสตางค์ไปสู้คดีให้ชาวบ้าน
ไปศาลผมก็บอกว่าขี้มันหอมนี่ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงละผมไม่ผิด
ศาลเห็นว่าไม่มีมูล ในการฟ้องนะคะเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้ทำให้คุณเสียหายเขาแค่ให้ความเห็นแล้วก็ไม่ได้ไปโฆษณาอะไรหรือว่าไม่ได้ไปตีร้องป่าวประกาศอะไร
เราก็พูดทำนองว่าถ้าฟ้องแล้วในที่สุดศาลยกฟ้องชาวบ้านเหล่านี้ก็จะมาฟ้องกลับว่าพวกคุณเนี่ยฟ้องเท็จแล้วก็จะเรียกค่าเสียหายกลับคืนอีกด้วยก็ในที่สุดเขาก็ถอนฟ้องไป
หลังจากถอนฟ้องอบต.ลาดกระทิงได้มีหนังสือคำสั่งให้บริษัทหยุดดำเนินกิจการ บริษัทยังคงเพิกเฉยและดำเนินการต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันชัยจึงเขียนคำฟ้องยื่นต่อศาลปกครองระยองอีกครั้งเพื่อขอให้ศาลออกคำสั่งให้อบต.ลาดกระทิงดำเนินการปิดกิจการบริษัท
ความจริงอำนาจหน้าที่เขาก็สามารถจะไปปิดได้เอาโซ่ไปปิดไม่ให้เอาไก่ใหม่เข้าหลังจากเอาไก่ออกไปแล้วก็ทำได้แต่การเข้าไม่ทำต้องรอ อันนี้ซึ่งกระบวนการศาลปกครองนี่ค่อนข้างจะยาวนานหลายปี หลายปีก็คงเลี้ยงไก่ได้อีกหลายสิบรุ่น
ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะ ยุติสักทีทั้งทั้งที่เราก็ดำเนินตาม กระบวนการขั้นตอนทั้งราชการและก็ทางกฎหมาย แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้บริษัทเนี่ยหยุดประกอบกิจการได้นี่แหละฮะคือความเดือดร้อน
จนถึงวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าทำไมไม่มีหน่วยงานไหนกล้าปิดกิจการของบริษัทแห่งนี้ และไม่รู้ว่าเมื่อใดความเดือดร้อนของชาวบ้านที่นี่จะสิ้นสุด ทั้งๆที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคนเพราะอากาศเป็นสมบัติของส่วนรวมจึงไม่ควรมีใครมีสิทธิ์ทำให้อากาศเป็นมลพิษก่อทุกข์ให้กับคนจำนวนมากได้ยาวนานถึงเจ็ดปี